เด็กชายคนหนึ่งยืนยันจะให้พ่อขุดหลุมศพของแม่ขึ้นมาอีกครั้ง แต่เมื่อโลงศพถูกเปิดออกสิ่งที่อยู่ข้างในทำให้ทุกคนต้องช็อกจนพูดไม่ออก เบื้องหลังการตายของแม่ไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดา และเบาะแสที่ซ่อนอยู่จะพาเขาไปพบความจริงที่ไม่ควรถูกเปิดเผย เรื่องราวลับดำมืดของโรงเรียนร้างแห่งหนึ่ง ความลับในอดีตที่คนทั้งหมู่บ้านพยายามปิดไว้ คุณพร้อมหรือยังที่จะรู้ความจริงที่ไม่มีวันลืม เด็กชายชื่อฟานนั่งกอดเข่าอยู่ริมหน้าต่าง สายตาจับจ้องไปยังสุสานที่ถูกหมอกปกคลุม ลมพัดหอบกลิ่นดินเปียกเข้ามาในห้อง เขาได้ยินเสียงต้นไม้เสียดสีกิ่งไม้ขีดข่วนหน้าต่าง ในหัวของเขามีเพียงคำถามเดียว ทำไมแม่ถึงตายเร็วขนาดนั้น คำตอบจากพ่อคือแม่ล้มป่วยกระทันหัน แต่ฟานไม่เชื่อ เขาฝันเห็นแม่ทุกคืน แม่ยืนอยู่ในความมืด ร้องไห้ เสียงแผ่วเบาฟานช่วยแม่ด้วย เขาทนไม่ไหวอีกต่อไป ฟานจ้องหน้าพ่อด้วยสายตาแน่วแน่ พ่อต้องขุดหลุมฝังศพแม่ขึ้นมา พ่อสบตาเขาใบหน้าซีดเผือด ลูกพูดบ้าอะไร แม่ยังไม่ไปไหนพ่อฝังแม่ทั้งเป็น เสียงพูดของฟานสั่นเครือแต่หนักแน่น พ่อเดินไปหยิบขวดเหล้ามือสั่น แต่สายตาของลูกชายไม่ยอมละไป คืนนั้นใต้แสงจันทร์สีเลือด พ่อกับลูกเดินไปยังสุสานหลังบ้าน ดินชื้นหนอนดิ้นไปมาระหว่างก้อนดิน ฟานยืนถือไฟฉายแสงสั่นไหวในมือเขา พ่อใช้จอบตักดินทีละชั้น เสียงเหล็กกระทบดินดังก้องในความเงียบ เมื่อจอบกระแทกโดนบางสิ่งแข็ง ทั้งสองคนหยุดหายใจชั่วขณะ โลงไม้เก่าเปื้อนโคลนเผยให้เห็น ฟานยกมือขึ้นเปิดฝากโลง เสียงบานพับครางเบา หาหะ กลิ่นอับรุนแรงพุ่งใส่หน้า ดวงตาของเขาเบิกกว้าง ภายในโลงไม่มีศพของแม่ มีเพียงตุ๊กตาเก่าๆสวมชุดของแม่ ผมปลอมปิดใบหน้าไว้ กลิ่นน้ำหอมประจำตัวแม่ยังติดอยู่จาง หาหะ พ่อทรุดตัวลงกับพื้น มือสั่นน้ำตาไหลอาบแก้ม ฟานหันขวับไปมองพ่อ แม่อยู่ที่ไหน เสียงเขาสั่นแต่เต็มไปด้วยโทสะ พ่อไม่ตอบแต่กัดริมฝีปากแน่น ฟานเห็นบางอย่างในเงามืดหลังต้นไม้ใหญ่ เงาร่างของใครบางคนยืนนิ่ง เหมือนมองตรงมาที่เขา แววตานั้นเขารู้จักดี มันคือแววตาของแม่เขา ฟานถอยหลังหนึ่งก้าว หัวใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงชัดเจนในหู เงาร่างนั้นขยับช้าๆออกจากเงามืด ใต้แสงจันทร์ใบหน้าที่ฟานคิดถึงปรากฏ คือแม่แม่จริง หาหะ ใบหน้าซีดขาวริมฝีปากมีรอยเลือดแห้ง ดวงตาเศร้าลึกจนเหมือนดูทะลุเข้าไปในวิญญาณ เธอไม่พูดอะไร เพียงยื่นมือมามือที่เย็นจนเห็นไอน้ำในอากาศ ฟานยืนตัวแข็งไม่รู้จะทำอะไร พ่อร้องลั่นอย่ามาเอาลูกไป แม่หยุดนิ่งดวงตาหรี่ลงอย่างเจ็บปวด เธอชี้นิ้วไปที่พ่อ เขาทำให้แม่ต้องตาย เสียงของเธอเบาเย็นเยียบเหมือนลมจากใต้ดิน ฟานหันขวับไปมองพ่ออีกครั้ง พ่อสะอึกร่างสั่นไม่หยุด พ่อทำอะไรกับแม่ พ่อก้มหน้าร้องไห้สะอึกสะอื้น พ่อไม่ได้ตั้งใจมันเป็นอุบัติเหตุ ฟานกำมือแน่น เสียงแม่ดังขึ้นอีกครั้ง เขาผลักแม่แม่ล้มหัวฟาดโต๊ะ เสียงนั้นสะท้อนในอากาศเหมือนมาจากทุกทิศทาง ฟานรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวกลายเป็นน้ำแข็ง แม่ยื่นมือมาจับไหล่เขา เย็นเหมือนน้ำในบ่อน้ำลึก ลูกช่วยแม่ให้ความจริงปรากฏ ดวงตาแม่เต็มไปด้วยวิงวอน ฟานมองหน้าพ่อที่กำลังทรุดลงกับพื้น มือกุมหัวร่างสั่นเป็นเจ้าเข้า แม่ค่อยๆถอยหลังกลับสู่ความมืด แต่สายตายังจับจ้องเขาไม่ละ ฟานรู้เรื่องนี้ยังไม่จบ เงามืดเริ่มห้อมล้อมพวกเขาทั้งคู่ เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นรอบตัว เสียงผู้หญิงหลายเสียง ร้องไห้คร่ำครวญ ตัดพ้อ ฟานเริ่มมองเห็นเงาร่างอื่น หาหะ ไม่ใช่แค่แม่คนเดียว มีผู้หญิงอีกหลายคนยืนอยู่ใต้ต้นไม้ ดวงตาทุกคู่มองตรงมาที่พ่อของเขา พ่อผงะถอยหลังใบหน้าซีดเหมือนคนขาดเลือด เขาส่ายหัวน้ำลายฟูมปาก ไม่ พวกแกไม่มีสิทธิ์กลับมา เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากเงามืด ไม่ใช่เสียงหัวเราะจากความสุข แต่เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและบ้าคลั่ง ฟานยืนอยู่กลางความเย็นเยือก เขารู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวถูกดูดออกหมด หูอื้อมือเย็นเฉียบ พ่อกรีดร้องลั่นร่างทรุดลงไปกับพื้นดินเปียก เสียงคร่ำครวญของผู้หญิงเหล่านั้นดังขึ้นพร้อมกัน เขาไม่ใช่แค่ฆ่าแม่ของลูก ฟานหันไปมอง เงาร่างของผู้หญิงในเงามืด บางคนมีเลือดไหลเต็มหน้า บางคนมีรอยฟกช้ำตามตัว บางคนไม่มีดวงตา ทุกคนยืนมองพ่อเขา ราวกับรอเวลาที่จะทวงบางสิ่งคืน ฟานหันไปมองพ่อ ใบหน้าที่เคยเข้มแข็งของพ่อเหลือเพียงซากของความหวาดกลัว ลูกช่วยพ่อด้วย แต่ฟานไม่ขยับ เขายังจำได้ถึงรอยช้ำบนแขนแม่ เขายังจำได้ถึงเสียงร้องไห้ในห้องนอน เขายังจำได้ว่าแม่เคยขอให้หนีไปกับเธอ ตอนนั้นเขายังเด็กเกินไปจะเข้าใจ ตอนนี้เขาเข้าใจหมดแล้ว ดินใต้เท้าเริ่มสั่นไหว แผ่นดินใต้หลุมศพยุบตัวลงช้า หาหะ เงาร่างของแม่ยืนอยู่ข้างฟาน เธอยื่นมือไปหาพ่อ ถึงเวลาชดใช้ เสียงนั้นแหลมสูงจนฟานต้องปิดหู พ่อกรีดร้องสุดเสียงพยายามคลานหนี แต่ดินโคลนเหมือนจะดูดร่างเขาลงไปทีละน้อย แขนขาเขาถูกพันด้วยเงามืด เสียงผู้หญิงเหล่านั้นประสานกันเป็นเสียงเดียว สวดเหมือนบทสาปแช่งจากใต้ดิน ฟานยืนมองภาพตรงหน้าดวงตาไร้น้ำตา เพราะตอนนี้เขาไม่ได้กลัวอีกต่อไป เขาเริ่มรู้สึกถึงความสงบ เป็นความสงบที่แม่อาจไม่เคยได้รับจนถึงคืนนี้ เสียงร้องของพ่อค่อยๆเบาลง ร่างของเขาถูกกลืนหายไปในดินโคลน เหลือเพียงเงาสีดำที่ค่อยๆ จางหาย ผู้หญิงทุกคนยังยืนอยู่ แต่ดวงตาของพวกเธอเปลี่ยนไป ไม่ใช่ความโกรธไม่ใช่ความเจ็บปวด แต่เป็นความโล่งใจ แม่เดินเข้าไปหาฟาน วางมือบนหัวเขาเบา หาหะ ลูกทำได้ดีมาก เสียงของเธอนุ่มนวล แต่ในอากาศยังคงกลิ่นเลือดอ่อน หาหะ ฟานหลับตาแน่นรู้สึกถึงความอบอุ่นจากมือแม่ เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่เขารู้สึกปลอดภัย แม่หันไปมองผู้หญิงคนอื่น หาหะ พวกเธอพยักหน้าให้เธอทีละคน ราวกับมีบางสิ่งถูกปลดปล่อย หมอกหนาทึบเริ่มจางลง แสงจันทร์สาดลงมาชัดเจนขึ้น เสียงนกกลางคืนกลับมา เงาร่างของผู้หญิงเหล่านั้นค่อยๆเลือนหายไปในแสง รวมถึงแม่ของเขา แต่ก่อนจากไปแม่หันกลับมาอีกครั้ง ยิ้มให้อย่างอ่อนโยน อย่ากลัวความจริงอีกเลยลูกเป็นคนกล้าหาญที่สุดของแม่ และเธอก็หายไป เหลือเพียงลมเย็นพัดผ่านแก้มของฟาน เขายืนอยู่คนเดียวในสุสานที่เงียบสงัด ฟ้าเริ่มสว่าง เสียงไก่ขันว่าวมาไกล หาหะ เขาหันไปมองหลุมศพที่กลืนร่างของพ่อ ไม่มีร่องรอยใด หาหะ แค่พื้นดินเรียบสนิทราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฟานเดินกลับบ้านช้า หาหะ แต่ในใจของเขาไม่มีความกลัวอีกต่อไป เพราะคืนนี้เขาได้เห็นความจริงทั้งหมดแล้ว ประตูบ้านเปิดออกช้า หาหะ แสงอ่อนของรุ่งอรุณสาดเข้ามาในโถง กลิ่นอับเดิมๆยังลอยวนในอากาศ แต่ฟานไม่รู้สึกหนาวอีก เขาเดินผ่านห้องรับแขกที่เงียบงัน โต๊ะไม้ซึ่งเคยมีคราบเลือดตอนนี้สะอาดเกินไป ราวกับมีใครลบความทรงจำทิ้ง ฟานหยุดที่บันได มองขึ้นไปยังชั้นสอง ห้องของแม่ยังคงปิดสนิท เขายื่นมือไปจับลูกบิด เย็นเฉียบ เขาผลักประตูเข้าไป แสงแดดส่องผ่านม่านบาง หาหะ กระทบกับกรอบรูปบนโต๊ะเครื่องแป้ง ภาพแม่ในชุดเดิมที่ฝังในความทรงจำ รอยยิ้มของเธอยังเหมือนเดิม ฟานเดินเข้าไปนั่งบนเตียง มือแตะหมอนเบา หาหะ กลิ่นหอมอ่อนๆของแม่ยังคงอยู่ เขาหลับตาสูดลมหายใจลึก หัวใจเต้นช้าลง ในที่สุดความเงียบก็กลายเป็นเพื่อนที่ไม่คุกคาม เสียงนาฬิกาเดินต่อไปเรื่อย หาหะ เขานั่งอยู่อย่างนั้นเนิ่นนาน ไม่มีใครร้องไห้ ไม่มีเสียงกรีดร้อง ไม่มีเงามืดใต้ต้นไม้ เพียงแค่แสงเช้าและคำสัญญาที่เขาให้ไว้กับแม่ ว่าความจริงจะไม่ถูกฝังอีก ไม่ว่าจะลึกแค่ไหนในผืนดิน ฟานลุกขึ้นจากเตียงอย่างช้า หาหะ เขาเดินไปที่ลิ้นชักโต๊ะเครื่องแป้ง มือเปิดออกด้วยแรงเบา หาหะ ด้านในเต็มไปด้วยของใช้เล็กๆของแม่ ลิปสติกสีโปรด จดหมายเก่าๆพับอย่างเรียบร้อย และสิ่งหนึ่งที่สะดุดตา กล่องไม้เล็กๆที่ถูกล็อกไว้ด้วยกุญแจสนิมเครอะ ฟานหยิบมันขึ้นมาจากกุญแจแน่นในมือ เขามองหากุญแจในลิ้นชักอื่น ใช้เวลาสักพักจนพบแหวนวงหนึ่ง ด้านในแหวนสลักชื่อของแม่และพ่อไว้ เขาลองหมุนแหวนดู และได้ยินเสียง แกรกเบาๆจากด้านใน กุญแจเล็กๆหล่นลงมาจากช่องลับในแหวน หัวใจของฟานเต้นแรงขึ้น เคใช้กุญแจไขกล่องไม้ทันที เสียงคลิกเปิดออกพร้อมกลิ่นเก่าเก็บที่คุ้นเคย ด้านในกล่องคือรูปถ่ายที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน แม่ของเขายืนอยู่กับผู้หญิงอีกสองคน คือสองในเงาร่างที่ฟานเห็นในสุสานเมื่อคืน พวกเธอยิ้มให้กล้อง แต่ใบหน้าของผู้ชายที่ยืนข้างหลังไม่ใช่พ่อ ฟานขมวดคิ้วทันที เขาหยิบซองจดหมายด้านล่างรูปภาพออกมา จากหน้าซองถึงฟานเมื่อเจ้าพร้อมจะรู้ความจริง มือของเขาสั่นเล็กน้อยขณะเปิดจดหมาย กระดาษเก่าแผ่นหนึ่งหล่นลงมา ตัวอักษรเป็นลายมือแม่ของเขา ลูกที่รัก ถ้าวันหนึ่งลูกได้อ่านจดหมายนี้แสดงว่าความลับไม่สามารถถูกฝังตลอดไป ฟานกลืนน้ำลายอย่างฝืดเคือง ลมหายใจติดขัด ผู้ชายที่เลี้ยงลูกไม่ใช่พ่อแท้ๆของลูก ประโยคนั้นพุ่งเข้าใส่เขาเหมือนพายุ หัวใจของเขาเต้นผิดจังหวะ เคอ่านต่อแม้มือจะเริ่มสั่นจนกระดาษสั่นไหว เขาเอาชีวิตของแม่และเพื่อนแม่อีกสองคน เพื่อปิดบังอดีตของตัวเอง แม่ไม่ต้องการให้ลูกเติบโตด้วยความเกลียด แต่เมื่อถึงเวลาลูกต้องรู้ และลูกต้องเลือกว่าจะให้อดีตถูกลืมหรือถูกเปิดเผย ฟานหลับตาลงช้า หาหะ ในหัวของเขาเต็มไปด้วยภาพหญิงสาวในเงามืด เสียงร้องไห้ยังคงดังก้องอยู่ในความทรงจำ มือเขากำรูปภาพไว้แน่น เขารู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะไม่เงียบสงบเหมือนเช้านี้อีกต่อไป ฟานยืนอยู่กลางห้องที่เงียบสงัด แสงแดดลอดผ่านม่านบาง หาหะ จับแสงลงบนจดหมายที่เขายังถืออยู่ในมือ คำของแม่ยังดังก้องในหัว ลูกต้องเลือก เขาหันกลับไปมองรูปถ่ายอีกครั้ง ชายคนนั้นคนที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ในดวงตานั้นกลับคล้ายเขาอย่างน่าประหลาด ฟานรู้ทันทีนั่นอาจเป็นพ่อที่แท้จริงของเขา คำถามมากมายเริ่มผุดขึ้นในใจ ใครคือชายคนนั้น เกิดอะไรขึ้นกับเขา และผู้ชายที่เลี้ยงเขามาทั้งชีวิตพรากแม่ไปด้วยเหตุผลใดกันแน่ เขารู้ดีว่าเขาจะไม่ได้คำตอบทั้งหมดในวันนี้ แต่เขาก็รู้ว่าเขาต้องเริ่มค้นหา เสียงนาฬิกาในห้องดังขึ้นทีละวินาที เหมือนกำลังนับถอยหลังไปสู่บางสิ่ง ฟานหยิบรูปถ่ายและจดหมายใส่กระเป๋า ดวงตาเขาแน่วแน่ เขาเดินออกจากห้องผ่านทางเดินที่เคยเงียบเหงา ขณะที่ก้าวลงบันไดเขาหยุดมองบ้านหลังนี้อีกครั้ง บ้านที่เคยเก็บซ่อนความรักความอบอุ่น และความลับดำมืด ตอนนี้มันคือจุดเริ่มต้นของความจริง เมื่อเปิดประตูออกลมเย็นพัดมาปะทะหน้า ท้องฟ้าสว่างแต่ใจของเขาหนักแน่น เขารู้ว่าเส้นทางที่กำลังจะเดินต่อจากนี้ จะเต็มไปด้วยความจริงที่ไม่อาจย้อนกลับได้อีก พื้นดินใต้ฝ่าเท้ารู้สึกแข็งแต่มั่นคง เสียงกรวดแห้งกรอบใต้รองเท้าบอกเขาว่าทางข้างหน้ากำลังเริ่มต้น เขาเดินผ่านสวนที่เคยช่วยแม่ปลูกดอกไม้ ตอนนี้ดินแห้งไม่มีสีเขียวหลงเหลือ แต่เขาจำได้กลิ่นดอกมะลิที่แม่ชอบยังอยู่ในความทรงจำ ฟานหยุดที่ประตูรั้วหน้าบ้าน มือวางบนกลอนเหล็กเก่า หาหะ เขาหายใจเข้าลึก เหมือนกำลังปิดประตูบานหนึ่งในชีวิตเพื่อเปิดอีกบานหนึ่ง ด้านนอกเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงรถ ไม่มีคนเดินผ่าน เพียงลมเบาๆที่พัดเศษใบไม้ปลิวถลายไปตามถนน ฟานหยิบจดหมายจากกระเป๋าออกมาอีกครั้ง เขาอ่านบรรทัดสุดท้ายช้า หาหะ หากลูกยังมีศรัทธาในแสงสว่างจงตามหาเบอร์ลิน เบอร์ลิน เขาไม่เคยได้ยินชื่อนี้ในบ้านมาก่อน ชื่อที่ไม่เคยปรากฏในอัลบั้มรูปหรือคำพูดของพ่อ ฟานเดินต่อ แต่ตอนนี้ทุกย่างก้าวไม่ใช่ของเด็กชายที่เคยหวาดกลัว มันคือก้าวของคนที่พร้อมเผชิญความจริง บ้านทุกหลังที่เขาเดินผ่านเหมือนมองเขาผ่านบานหน้าต่าง ไม่มีคนพูดไม่มีเสียง แต่เขารู้สึกเหมือนถูกจับตาดู ไม่ใช่จากคนเป็น แต่จากบางสิ่งที่ยังคงวงเวียนอยู่ใต้ผืนดินในหมู่บ้านนี้ ดินที่เคยกลบความลับไว้หลายปี แต่ตอนนี้กำลังถูกเปิดออกทีละชั้น เขาไม่หันหลังกลับ เพราะความมืดที่เขาทิ้งไว้เบื้องหลัง ไม่ได้น่ากลัวเท่ากับความจริงที่รออยู่ข้างหน้า แสงแดดเริ่มแรงขึ้น เงาของฟานทอดยาวบนพื้นถนนซีดหม่น เขามุ่งหน้าไปยังบ้านหลังเก่าของยาย สถานที่ที่แม่เคยใช้หลบหนีเมื่อทะเลาะกับพ่อ หลังบ้านนั้นมีห้องเก็บของที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้มานาน แม่เคยบอกว่าข้างในมีของที่ไม่ควรถูกเปิด แต่ตอนนี้ฟานรู้ว่าเขาจำเป็นต้องเปิดมัน เมื่อเขามาถึงประตูไม้ผุกรอบส่งเสียงเอียดอาร์ตเมื่อเขาผลักเข้าไป ฝุ่นเกาะเต็มผนังกลิ่นเก่าคล้ายกระดาษเปียกและไม้เน่า ฟานหยิบไฟฉายจากกระเป๋าฉายแสงไปทั่วห้อง มีตู้เก่าๆตั้งอยู่ในมุมอับ บานประตูบวมจนเปิดยาก เขาออกแรงดันจนฝุ่นปลิวฟุ้งไปทั่ว ข้างในเต็มไปด้วยแฟ้มเอกสาร จดหมายเก่ารูปถ่ายขาวดำ หนึ่งในนั้นคือภาพของแม่เมื่อยังสาว ยืนอยู่หน้าอาคารใหญ่หลังหนึ่งที่มีป้ายเขียนว่าโรงเรียนบลินศึกษา หัวใจของฟานเต้นแรง เขาหยิบภาพนั้นขึ้นมาสังเกตเงาในกระจกข้างหลังแม่ เงานั้นคล้ายผู้ชายที่อยู่ในภาพครอบครัวที่พบในกล่อง เขาพลิกด้านหลังภาพ ลายมือแม่จดไว้เพียงสั้น หาหะ ที่นี่ทุกอย่างเริ่มต้นและจบลง ฟานรู้ทันที เบอร์ลินไม่ใช่เมือง แต่มันคือชื่อสถานที่ในหมู่บ้านนี้เอง โรงเรียนร้างที่ถูกปิดไปหลายปี เพราะเหตุไฟไหม้ปริศนาที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึง ฟานกำภาพในมือแน่น เขารู้นั่นคือจุดหมายต่อไป ที่ซึ่งทุกคำถามอาจได้รับคำตอบ หรือทุกสิ่งอาจเลวร้ายกว่าที่เขาเคยจินตนาการไว้ ฟานออกจากบ้านยายอย่างเงียบงัน ท้องฟ้าเริ่มมีเมฆเทาเคลื่อนคลุม แสงอาทิตย์ถูกบดบังกลายเป็นเงามัวบนผิวถนน เขาเดินผ่านตรอกแคบๆที่ทอดตัวไปสู่เขตตะวันตกของหมู่บ้าน ตรงนั้นโรงเรียนเบอร์ลินศึกษาเคยตั้งอยู่ คนในหมู่บ้านเรียกมันว่าที่ต้องห้าม แม้เด็กเล็กจะไม่รู้เหตุผลแต่ไม่มีใครกล้าเฉียดใกล้ ต้นไม้สองข้างทางเริ่มขึ้นหนาทึบ เหมือนทางเดินกำลังถูกกลืน เสียงนกเงียบลง มีเพียงเสียงรองเท้ากระทบดินและลมหายใจของฟาน เมื่อเดินพ้นแนวต้นไม้เขาก็มองเห็นมัน โรงเรียนไม้สองชั้นถูกไฟเผาจนเหลือแต่ซากดำ หาหะ หน้าต่างแตกกระจายหลังคาพังลงครึ่งหนึ่ง แม้เวลาจะผ่านไปหลายปีกลิ่นเขม่ายังลอยคลุ้งอยู่ในอากาศ ฟานยืนอยู่หน้าอาคารร้าง หัวใจเต้นช้าลงเหมือนกำลังฟังเสียงบางอย่างจากข้างใน เขาผลักประตูไม้ที่ผุพัง เสียงประตูร้องดังสะเตือนใจ ด้านในมืดสนิท เขาฉายไฟฉายไปบนพื้น เห็นรอยเท้าเล็ก หาหะ เหมือนของเด็กผู้หญิง แต่เต็มไปด้วยเถ้าถ่าน ผนังมีรอยขีดเขียนที่ซีดจาง บางข้อความยังพออ่านได้ ช่วยด้วย ไฟ ไฟมันไม่ใช่อุบัติเหตุ เราถูกขังไว้ ฟานกลืนน้ำลายความเย็นแล่นผ่านสันหลัง เขาก้าวเข้าไปลึกขึ้นทุกฝีก้าวเสียงไม้กระดานลั่นอย่างน่ากลัว จนกระทั่งเขาหยุดหน้าห้องเรียนห้องหนึ่ง ประตูยังคงปิด แต่มีสัญลักษณ์ที่คุ้นตาบนผนัง ดอกมะลิสีขาวถูกวาดไว้ด้วยถ่านไหม้ ฟานจำได้ทันที นั่นคือดอกไม้โปรดของแม่ เขายื่นมือไปแตะสัญลักษณ์นั้นเบา หาหะ พื้นใต้เท้าสั่นเล็กน้อย เสียงคลิกเบาๆดังขึ้นจากผนังด้านข้าง แผ่นไม้เล็กๆเปิดออกเผยให้เห็นบันไดลับ ความมืดมิดด้านล่างคล้ายหลุมลึกที่ไร้จุดสิ้นสุด กลิ่นเน่าเปื่อยคละคลุ้งขึ้นมาทันที แต่ฟานไม่ถอย เพราะเขารู้คำตอบที่แท้จริงของทุกอย่าง ซ่อนอยู่ใต้พื้นโรงเรียนที่ถูกลืมแห่งนี้ ฟานค่อยๆก้าวลงบันไดไม้เก่าที่ทอดลึกลงสู่ใต้ดิน แต่ละขั้นลั่นเอียดราวกับจะหัก ความมืดหนาทึบโอบล้อม มีเพียงแสงจากไฟฉายที่ส่องนำหน้า กลิ่นอับชื้นปะปนกับกลิ่นสนิมและอะไรบางอย่างที่เก่ากว่าความทรงจำ เมื่อเขาก้าวถึงพื้นล่างสุด แสงไฟฉายส่องไปพบประตูเหล็กสนิมขึ้นเครียข้างประตูมีแผ่นทองเหลืองจารึกไว้ว่า ห้องจดหมายเหตุ ปิดตายตามคำสั่งผู้บริหารพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ฟานผลักประตูออกด้วยแรงทั้งหมดที่มี เสียงสนิมครูดดังสะเทือน ข้างในคือห้องเก็บเอกสารขนาดใหญ่ ชั้นวางไม้เรียงรายเต็มไปด้วยแฟ้มปกหนา เขามองไปรอบๆจนสะดุดกับกล่องเหล็กหนึ่งกล่องวางอยู่โดดเดี่ยวตรงกลางห้อง ฝุ่นจับหนาแต่มีชื่อณัฐการ ชื่อแม่ของเขา มือของฟานสั่นเมื่อเปิดกล่องนั้นออก ข้างในคือสมุดบันทึกเล่มหนึ่งภาพถ่ายและเทปเสียง เขาเปิดสมุดบันทึกหน้าหนึ่งเขียนไว้ว่า หากใครได้อ่านสิ่งนี้นั่นแปลว่าความจริงหลุดรอดจากเปลวเพลิงมาได้ ฟานนั่งลงบนพื้นเย็นเยียบใต้ร่าง เขาเปิดเครื่องเล่นเทปเก่าที่วางอยู่มุมห้อง เสียงที่ดังขึ้นคือเสียงของแม่ เราถูกปิดปาก พวกเขาไม่ต้องการให้ใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในโรงเรียนนี้ ไม่ใช่แค่อุบัติเหตุ แต่เป็นการลบล้างความผิดของผู้มีอำนาจ เสียงแม่สะอื้นแผ่วเบาในเทป ฉันรอดมาได้คนเดียว แต่ฉันไม่มีวันลืมเพื่อนของฉันหรือเด็กที่ถูกขังไว้ ถ้าฟานได้ยินแม่อยากให้ลูกให้อภัยแต่ไม่ให้ลืม เสียงเงียบไป ฟานหลับตาน้ำตาไหลเงียบ หาหะ เขาเข้าใจแล้ว แม่ไม่เคยต้องการแก้แค้น เธอแค่ต้องการความยุติธรรม ความจริงได้ถูกฝังไว้ใต้ดินนี้มานานเกินไป ตอนนี้ถึงเวลาที่มันจะถูกเปิดเผย ฟานเก็บบันทึกและเทปไว้ในกระเป๋า เดินออกจากห้องใต้ดินด้วยหัวใจที่หนักแน่น เมื่อเขาก้าวพ้นโรงเรียนร้าง ฟ้าสว่างขึ้นลมเช้าอ่อนโยนพัดผ่านใบหน้า เสียงนกเริ่มร้องจากยอดไม้ เขาหันกลับไปมองอาคารที่เต็มไปด้วยเงาแห่งอดีต แล้วหันหน้าเดินกลับเข้าสู่หมู่บ้าน พร้อมความจริงในมือ และความสงบในใจ สิ่งที่เคยถูกฝังไว้ ได้ถูกขุดขึ้นมาอีกครั้ง ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยความกล้า และความรักที่ไม่มีวันตายของแม่ ยูเซต